เปิดดวงโชคชะตาเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งดวงการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ ข้อควรระวังและเคล็ดลับเสริมดวง มาดูกันว่าราศีไหนจะปังหรือราศีไหนต้องระวังกันบ้าง สำหรับชาวราศีเมษทางด้านดวงการงาน การงานดี เพราะฝีมือของเรายิ่งพัฒนาฝีมือ ยิ่งเฮง ยิ่งปัง ยิ่งดัง ยิ่งรวย จะทำรายได้ดีมาก วงการเงิน หุ้น สดใส ฟู่ฟ้า ระวังการรับงานมากจนทำไม่ทัน จัดการทำงานได้ดี มีความสำเร็จรออยู่ จะได้งานก้าวหน้าเลื่อนขั้น ค้าขายดีเลิศ รีบปั๊มเงินในช่วงนี้ ทางด้านดวงการเงิน การเงินจะดีมาก เพราะความเก่งของเราเอง ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง เงินเข้าคล่อง ปัญหาไม่มี ทำงานได้สนุก จะทำอะไรให้รีบทำ รีบปูพื้นฐาน ให้ควบคุมเรื่องการช็อป ถ้าเก็บเงินได้จะปักหลักปักฐานได้ ทางด้านดวงความรักสำหรับคนโสด มีรักมาให้เลือก ถ้าไม่ช่างเลือกจะมีแฟน อาจจะได้ไม่ชอบที่ชอบไม่ได้ ลองคิดมองสิ่งที่เป็นจริงตามธรรมชาติ จะพบคนน่ารักน่าจีบ คนมีคู่ มีสิ่งดีหลายสิ่งเข้ามา ลองยินดีรับและมีความสุข หาสิ่งสนุกตื่นเต้นทำกับคู่ดู อย่าเปรียบเทียบกับคนอื่น ของเราดีอยู่แล้ว ควรทำใจให้เบิกบาน อาจส่งสิ่งที่ดีมากมายมาให้ ทางด้านสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง ควรดูแลการกิน จะช่วยให้กระเพาะลำไส้ดี ระวังภูมิแพ้ ผู้ป่วยควรพบหมอ จะเจอยาดี ทางด้านข้อควรระวัง ใช้พลังดีให้ถูกทาง เพราะเหมาะจะรุ่งเรือง อีโก้มีพอดี จะมีพลังทางดี แต่ถ้าเกิดล้น อาจจะกีดกั้นความสำเร็จได้ ส่วนเคล็ดลับการเสริมดวง มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นที่ต้องการกตัญญูผู้มีพระคุณ แบ่งปันทำทานจะเพิ่มบารมี จะเป็นที่รักแก่ทุกคน หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน